สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ น้ำกะทิ แตงไทยนะคะ น้ำกะทิแตงไทยเนาะ น้องโมนานะคะ น้องโมนาส่งแตงไทยมาให้พี่อ้อยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมทั้งบ้านเลย ก็พี่อ้อยก็เลยจะมาทำน้ำกะทิแตงไทยเนาะ ตัวน้ำกะทิอ่ะพี่อ้อยทำออกไปทำเมื่อกี้เองค่ะ ก็ทำแล้วก็อุ่น ทำให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยนี้มาเนาะ ใส่ทัพเปอร์แวร์นี้มา ค่ะ ก็ มาปอกแตงไทยกันนะคะ น้องส่งข้อความมาถามว่าแตงไทยโมนาเป็นยังไงบ้าง พี่อ้อยก็เลยบอกว่า อ๋อ เมื่อวานนี้ตอนเปิดกล่องเนาะ น่าจะอากาศร้อนเกินไป แล้วเขาก็เลยแบบ สุกมานะคะ เขาสุกมาอยู่แล้วเนาะ มันก็เลย เหมือนกับเขาระเบิดหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มีเม็ดกระจายอยู่ในกล่องนะคะ น่าจะประมาณว่าเขาระเบิดเนาะ นี่นะคะ แตงไทย ลูกไม่โตนะคะ แต่กลิ่นหอมมากๆเลย กลิ่นแบบตลบอบอวนอะ พี่อ้อยว่าครั้งแรกว่าจะยังไม่ทำคลิปเนาะ อดรนทนไม่ได้ <laughs> ใจคิดว่าเขายังไม่น่าจะสุกมาก ก็ว่าจะ เอาไว้อีกสักวัน ค่ะ แต่ปรากฏว่าเขาสุกแล้วเนาะ ก็ มาทำน้ำกะทิแตงไทยทานกัน ก็จะมีอย่างลูกกลมด้วยนะคะ ลูกกลมของน้องโมนาลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ ไม่ได้เป็นแตงไทยทั่วๆไปที่เขาใส่ เร่งปุ๋ยเร่งอะไรประมาณนั้นเนาะ น้องน่าจะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ ก็เลยลูกไม่โต ธรรมดาแล้วพี่อ้อยชอบ เผือกนะคะ เผือก ชอบเผือกลอดช่องเนาะ แตงไทยอ่ะทานได้นะคะ ทานได้แต่ว่าถ้าถามว่าเป็นของโปรดพี่อ้อยไหม พี่อ้อยก็บอกว่าไม่ใช่ของโปรดนะคะ แต่ว่าทานได้ แต่เป็นคนชอบกลิ่นแตงไทยนะคะ เป็นคนชอบกลิ่นแตงไทย เวลาแบบ เดินไปไหนโชยๆกลิ่นแตงไทยโชยมาอะไรประมาณเนี้ยแบบ สุดๆ พี่อ้อยจะ ไม่ทานน้อย <laughs> ฟังแล้วแปลกๆไหมไม่ทานน้อย คือก็ทานเยอะนี่เอง ใช้ แตงไทยครึ่งลูกนะคะ แตงไทยครึ่งลูกเลย ลูกไม่ใหญ่นะคะ ถ้าลูกใหญ่พี่อ้อยคงทานไม่ได้ถึงครึ่งลูกเนาะ แตงไทยเดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนนี้จะไม่ค่อยเหมือนกันนะ เมื่อก่อนแตงไทยจะเป็นแบบเนื้อฟูๆลูกใหญ่ๆนะคะ เป็นแบบเนื้อฟูๆลูกใหญ่ๆ แล้วก็เนื้อเขาจะหนามากๆ มันจะคนละพันธุ์หรือเปล่าพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะ ตัวนี้เขาหอม นั่งอยู่มุมนู้นเนาะ ทำนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว ลุกต้องลุกมาทำแล้ว นี่เลยนะคะ แตงไทยหนึ่งถ้วย ถ้วยใหญ่นะ พี่อ้อยไม่ได้ใช้ถ้วยขนมปกติที่เคยทำเนาะ อันนี้จะเป็นถ้วยที่ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ ร้อยราดกะทิเลยค่ะ น้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งก้อนเล็กเนาะ จะทุบมันก็ยากนะคะ เพราะว่า มันต้องใช้เป็นตัวปั่นน้ำแข็งอีกแบบหนึ่งเนาะ คือพี่อ้อยยังไม่ได้จัดมานะคะ ตัวนั้นเนาะ จัดมาตัวนั้นก็โอเคอยู่ นะ ขอช้อนตักแล้วกัน เพราะว่าอันนั้นมันเปื้อนกะทินะคะ แล้วแต่คนชอบน้ำแข็งแบบไหนเนาะ ที่จริงพี่อ้อยเอาไปทุบก็ได้นะ คือเอาไปแบบใส่ ประมาณว่ามันเป็นผงผ้าเนาะ เป็นผ้าดิบนะคะ แล้วก็ เอาน้ำแข็งใส่ลงไปแล้วก็ทุบๆๆ มันก็ทุบได้อยู่เนาะ แต่พี่อ้อยไม่ทุบ
ฮัลโหลครับ
เนื่องด้วยพี่อ้อยดื้อ
ครับสวัสดีครับพี่
ก็จะประมาณนี้นะคะ
อ๋อ ไม่มีพลอยไม่ใช่ครับพี่ตัวใหญ่นะครับ
แล้วถ้า สมมุติว่าเราชอบ
อ๋อผมยังไม่ได้ทำเลยพี่เดี๋ยววันนี้ผมทำให้เดี๋ยวผมตอบกลับครับพอดีติดงานอยู่ขออภัยครับ
ข้าวเม่าเดี๋ยวนะพี่อ้อยหยิบข้าวเม่าแป๊บนึง
ครับครับครับเดี๋ยวยังไงผมตอบกลับนะครับ ได้นะครับขอบคุณนะครับพี่
พี่อ้อยชอบทานข้าวเม่า ข้าวเม่ายังหอมอยู่เลย ใส่ข้าวเม่านิดๆนะคะ เป็นข้าวเม่าน้ำกะทิแตงไทย แต่เดี๋ยวพี่อ้อยเอาไปเติมข้างนอกได้เนาะ คนไปทานไปเติมไปมันจะกรอบดีนะคะ เน้นน้ำกะทิแตงไทยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่อ้อยทำมีแต่ข้าวเม่าโรย ตัวข้าวเม่านี่ก็ที่พี่อ้อยสั่งซื้อมาเนาะฝากซื้อมา แล้วก็ ตัวแตงไทยนะคะ น้องโมนานะคะ น้องโมนา ช่องโมนาภาษาขแมรนะคะ ส่งมาให้พี่อ้อยเนาะ ก็ จะประมาณนี้เลย จะมีน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิ อันนี้พี่อ้อยทำแบบกะทิ ทำเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะ ก็จะ หอมนะคะ ตัวกะทิเขาจะหอม จะเห็นว่า มีข้าวเม่า ติดอยู่ด้วยนะ ตัวนี้อร่อยนะคะ ถ้าทานในอากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ เย็นชื่นใจเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยขอ ชิมนิดนึง อร่อยหรือเปล่าเนาะ แตงไทยนุ่มมาก น้ำกะทิหวานกำลังพอดีนะคะ ตัวน้ำกะทินะคะ เวลาทำเนาะ ให้ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เวลาทำน้ำกะทิเนาะ เพื่อเขาจะได้ตัดความหวานนะคะ ไม่หวานมากเกินไปเนาะ ถ้าตัวน้ำกะทิเราไม่ใส่เกลือลงไปนิดนึงอ่ะ คือเขาจะหวานแหลมนะคะ จะหวานแหลมถึงจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็เถอะเนาะ หรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็เขาก็ยังจะหวานแหลมอยู่ดี เพราะว่า มันเป็นกะทิแบบเดียวนะคะ กะทิอย่างเดียวล้วนๆนะคะ พี่อ้อยให้ดูแตงไทยของน้องโมนาเนาะ ก็จะมีเป็นแบบลูกด้วยนะ แต่ว่าพี่อ้อยเอาลูกนี้ก่อน เพราะว่าลูกนี้แตก ลูกนี้น่าจะแกะจัดนะคะ เขาแตกมา เขามีรอยแตก ก็ จะประมาณนี้ น้ำกะทิแตงไทยมาทานด้วยกันค่ะ นะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ทานดีนะคะ อยู่กันหลายๆคนในบ้านเนาะ ลูกหลานอยู่ในบ้านเด็กๆมีนะคะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะทานไม่เป็นว่า เอ๊ะ ทำไมแตงไทยมันงี้ บอกเขาได้เลยนะคะ ก็เหมือนกับเราทานแคนตาลูปเนาะ เราอย่าไปซีเรียสว่าเด็กๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแตงไทย อาจจะอะไรก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเขาเลยนะว่า มันเป็นแคนตาลูปโบราณ <laughs> ถ้าเป็นพี่อ้อยเบลจะบอกว่าแคนตาลูปโบราณนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ น้ำกะทิแตงไทยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ